เย้มาฮอดแล้วมาฮอดแล้วนี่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  ที่แรกเขาเล่าเขาใจว่าคือตัวนั้นเนาะ บ่แม่น นั่นนี่ มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปแล้ว
เออเวลาน้องจะใส่ออนเข้าไปในเครื่องก็อย่างเงี้ยก็ใส่ เออ
ปาดลำมันงามเลยไปบักใหญ่ไปเริ่ม นี่มาแล้วมาแล้วเพื่อนมาแล้ว โทษเด้อโทษเด้อ นี่ โทษทีครับโทษที นี่ว้าว ยิ่งใหญ่อลังการขนาดเพื่อนเพื่อนทุกคนที่เคารพรักยินดีกับสู่ช่องบ่าวลาวไทบ้านไลฟ์สไตล์ชาแนลเนาะ วันนี้บ่าวลาวไทบ้านก็จะได้พาเพื่อนมา นั่งเรือ พลังงานไฟฟ้าเนาะ ซึ่งก็เปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามเดือนนอนเพื่อนที่บ่าวลาวบ่ได้มาเก็บบรรยากาศ ให้เพื่อนได้เบิ่งเนาะมื้อนี้ก็ถือ โอกาสโชคดีเนาะบ่าวลาวได้มาเก็บภาพบรรยากาศรีวิวให้เพื่อนได้เบิ่งเนาะ ตอนนี้บ่าวลาวอยู่ที่ท่าเรือสาทรเนาะเพื่อนเนาะ ซึ่งเรือออกกับช่วงประมาณหกโมงเนาะสิบแปดนาฬิกาเนาะเพื่อนเนาะตอนนี้ก็อยู่ที่ท่าเรือสาทรเนาะบ่าวลาวตื่นเต้น ขนาดว่าท่านเรือว่าท่านออกมาเนาะบ่าวลาวยังอันนี้ตื่นเต้นแทนนี่ตอนนี้อยู่ที่สถานีเนาะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ให้คำแนะนำดีเนาะ ว่าช่วงใดแดนเดินเรือหยุดเรือเนาะ โอเคเดี๋ยวถ้าไปเบิ่งบรรยากาศตอนเรือมาเนาะรอเรือ ไมสมาร์ทเฟอร์รี่เนาะเพื่อนเนาะ ซึ่งให้บริการประมาณสิบแปดนาฬิกาเนาะตอนนี้ก็ใกล้เวลาเขามาเนาะเวลาดีใจแนมเห็นไกลๆมันเนาะ โอ้เห็นไหมเพื่อนขาวๆนะนั่นน่ะไม สมาร์ทเฟอร์รี่มาแล้ว ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาแล้ว มาลาตื่นเต้นขนาดเย้ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะได้เห็นแล้วเพื่อนจะได้นั่งสัมผัสบรรยากาศเรือ ของไทยเนาะ โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นเพื่อนมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วดีใจได้ดีใจได้จะได้นั่งแล้วนี่เป็นเรือไฟฟ้า ลำแรกของประเทศไทยเนาะที่คนไทยประดิษฐ์เองเนาะเนี่ย หน้าที่จุดนั้นเนาะมาแล้วเห็นไหม เห็นธงไหมเพื่อนมาแล้วมาแล้ว ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนอนเพื่อนเนาะ เรือก็ออกประมาณ สิบแปดนาฬิกาอาจสิตรงเป๊ะของเราเนาะ ในเวลาเดินเรืออยู่ที่ ท่าเรือสาทรเนาะแม่แม่น้ำเจ้าพระยา ตื่นเต้นตื่นเต้น บาสซึ่งก็มีเรือใหญ่มา ไกลเข้ามาไกลเข้ามา มาล่าอยากขึ้นนั่งแล้วอยากไปสัมผัส บรรยากาศด้านในเบิ่ง ซึ่งท่าเรือจุดนี้ก็มีท่าเรือแบบ ผ่านไอคอนสยามนั่นเพื่อนเนาะ ซึ่งมันนี้ก็เห็นยูทูบเบอร์มา รีวิวอยู่นั่นเพื่อนเนาะก็สิได้เจอกันใน ระหว่างการเดินทางเนาะ โอ้ไปด่านเพื่อนเดี๋ยวย้อนกลับมาคืนนะ เดี๋ยวไปเบิ่ง ตอนไก่สิมานั่นเพื่อนเนาะ ไปเก็บบรรยากาศตอนที่ขึ้นเรือให้เพื่อนๆได้เบิ่ง ตอนนี้ก็สิไปขึ้นท่าเรือเนาะ My Smart Ferrari เนาะ นี่เป็นบรรยากาศ ท่าเรือ สาทร ซึ่งก็ มีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจเนาะ เดินทางในมื้อนี้ เย้มาฮอดแล้วมาฮอดแล้วนี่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  ที่แรกเขาเล่าเขาใจว่าคือตัวนั้นเนาะ บ่แม่น นี่ มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปแล้ว
เออเวลาน้องจะใส่ออนเข้าไปในเครื่องก็อย่างเงี้ยก็ใส่ เออ
ปาดลำมันงามด้วยไปบักใหญ่ไปเริ่ม นี่มาแล้วมาแล้วเพื่อนมาแล้ว โทษเด้อโทษเด้อ นี่ โทษทีครับโทษที นี่ว้าว ยิ่งใหญ่อลังการขนาดเพื่อน ปาด ซึ่งเรื่องนี้ก็ที่คานไม้แบบในการบรรทุก มีผู้โดยสารนั่งได้อยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบคนเนาะอยู่นะ เรือ My Smart Ferrari เนาะ นี่ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะได้ออก โอ้ ตอนจอดอาจจะบ่นิ่มมาได้เนาะ นี่เจ้าหน้าที่ ก็อำนวยความสะดวกให้เนาะในการขึ้นเรือ นี่ ตื่นเต้นตื่นเต้น
อย่าลืมนะ
ตอนนี้รออยู่เพื่อนเข้าไปแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ระวังต่างระดับเรือนะคะขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ นี่วัดเข้ามาข้างในเพื่อน วัด ภาพจะอาจจะเหมือนๆนั่นเพื่อนเนาะต้องเป็นช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาเนาะ วัด นี่เป็นบรรยากาศด้านในนะเมื่ออาจจะเหมือนๆเนาะ เพราะเมื่อนี้จะมียูทูบเบอร์มาบ่หลายปานใดเนาะ นี่เวลาสิเก็บบรรยากาศด้านในเห็นเพื่อนเบิ่งเนาะ ซึ่งว่า ถ้าได้เรือ บอกระยะทางไปไสแน่เนาะ นี่อาจจะเป็นแผนที่เนาะในการเดินทาง นี่โอ้ แอร์เย็นเฉียบเลยเพื่อน ปาด แอร์เย็นมากๆเลย ปาดปลาดีใจขนาดที่ได้เดินทางในวันนี้เนาะ ถึงว่าสินั่งสายก็เวลาก็ดีใจเนาะ ซึ่งการเรือก็เปิดตั้งแต่วันที่ ให้ใช้บริการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสามเนาะ ธันวาเปิดทดลองทดลองนั่งฟรีจนฮอด สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะเพื่อนเนาะให้ นั่งฟรีเกือบสองเดือนเนาะนี่เป็นบรรยากาศด้านใน วัด ซึ่งแบบออกแบบแบบคือรถไฟฟ้าเนาะ แอร์เย็นๆเพื่อนๆ สวัสดีนะครับ นี่ นี่เป็นบรรยากาศด้านหลัง โอ้เวลาดีใจขนาดที่ได้ขึ้นเรือวันนี้เนาะ นี่ อันนี้เป็นเวลาในการเดินทางเนาะ ซึ่งปลายทางก็อยู่ที่สะพานพระรามห้า ต้นทางก็อยู่ที่สะพานท่าเรือสาทรเนาะ ซึ่งรวมๆกันสถานีสิบเอ็ดสถานีเนาะ นี่เป็นบรรยากาศด้านในเนาะ เออ วัดยิ่งใหญ่ขนาดซึ่งก็เป็นเรือ ระบบชั้นเดียวเนาะเพื่อนเนาะ ซึ่งบรรทุก ผู้โดยสารได้สองร้อยห้าสิบคนพุ่นเนาะเพื่อนเนาะ ซึ่งช่วงนี้ก็นั่งฟรีอยู่เนาะเพื่อน เก็บบรรยากาศตอนช่วงยามแลงให้เพื่อนได้เบิ่ง นี่ นี่คือ แม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ ตื่นเต้นตื่นเต้น นี่ บ่าวลาวบ่คิดว่าบ่าวลาวสิได้มานั่งเนาะได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้เนาะ ซึ่งเป็นเรือไฟฟ้าที่ผลิตโดยคนไทยเนาะ นี่ อันนี้ก็เป็นจุด จุดหนึ่งเนาะที่ว่า นี่โอ้ อ๋อเจ้าหน้าที่เปิดไฟแล้วเนาะ นี่ ซึ่งจุดจุดนี้ก็มีประตูเปิดปิดแต่ว่ามีมีการกีดกันเนาะถึงมีนักท่องเที่ยวสะดุดเนาะอยู่ณที่จุดนี้ อ่านี่กำลังเปิดไฟเนาะเพื่อน เย็นเฉียบเลย นี่ ท่าเรือถัดไปเกียรติกาย นี่ โอ้ย ซึ่งติดตั้งด้วยแผงโซลาร์เซลล์เนาะ ป๊าด ยิ่งใหญ่มากๆเลย บรรยากาศด้านในเนาะ แต่เมื่อเราสิพาเพื่อนมาย่างเบิ่งบรรยากาศอีกจุดหนึ่งเนาะ ตัวนี้เป็นบรรยากาศด้านหน้าของเรือเนาะ นี่ ซึ่งภายในเรือก็มีกล้องวงจรปิดเนาะ อำนวยความสะดวกแล้วก็จะมี ถังดับเพลิงเนาะแล้วก็มีทางหนีไฟเนาะอยู่หน้าที่จุดนี้ โอ้สะอาดขนาดสวยงาม ป๊าด สุดยอด นี่ซึ่งก็มีจอทุกสี่มุมเนาะ ว่าในการเดินทางไปไสแน่นอนเพื่อน อยู่หน้าที่จุดนี้ เย้ นี่เป็นบรรยากาศด้านหน้า ก็สิเห็นประมาณเนาะแต่ว่าเรือบ่ทันออก ว้าวนักท่องเที่ยวให้ความสนใจขนาดเนาะ ถึงว่าสินั่งช้าดีกว่าบ่ได้นั่งเนาะ หรูหรามากเลย สุดยอด นี่เป็นไงเราเก็บภาพความประทับใจไว้เนาะ ยอดสุดยอดเพื่อนอันนี้เป็นบรรยากาศด้านใน โอ้ ออกตัวแล้วเพื่อนออกตัวแล้วไปแล้ว นี่บรรยากาศด้านนอก
มีเฟรนช์ฟรายมีเบเกอร์แล้วก็
สุดยอดสุดยอด
ก็ขายเงินให้เขาเก้า
วันนี้มียูทูบเบอร์เนาะ ผู้หนึ่งมาเก็บ ความประทับใจอยู่นาทีเรือ ไมสมาร์ทเฟอร์รี่เนาะ สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศอีกมุมหนึ่งเนาะ ว่าด้านหน้าสิสวยงามส่ำใดเนาะ นี่ก็จะมีป้ายบอกเนาะว่าไปไสเนาะเพื่อนเนาะที่หน้าที่จุดนี้ ภาพก็อาจสิเป็นเพื่อนเนาะ โอเคได้ไปเบิ่งบรรยากาศอีกช็อตหนึ่งเนาะเพื่อน ออกไปแล้ว นี่บรรยากาศยามแลง สุดยอดมากๆเราดีใจขนาด นี่ท่าเรือถัดไป ฟังตรงนั้นก็แม่นไอห้างไอคอนสยามเนาะ ในบรรยากาศช่วงแลงเนาะ โอ้นิ่มเป็นนิ่มเลยว่ะ ไปแล้วไปแล้ว ว้าตัวนี้ตกแต่งงามขนาดอยู่ห้างไอคอนสยามเนาะ อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา สุดยอด นี่เป็นการเดินทางช่วงยามแลงของมาลาวนะในครั้งแรกของมาลาว โอ้จุดนี้ เขาดาวคือสิมีความสุขขนาดอยู่นาที่จุดนี้คือสิจัดงานอย่างยิ่งใหญ่เนาะเพื่อนเนาะ ซึ่งก็มีเรือให้บริการพร้อมอยู่เขาท่าเป็นหยังแน่เนาะ โอ้งามงาม อ่า ฮอดสถานีได้เด้
เราต้องระวังนะ กี่สถานีอ่ะ
นี่ ซึ่งเราจับกรอกแบบ เหมือนอันนั้นใน รถไฟฟ้า อ่า อันนี้เป็นบรรยากาศด้านในเนาะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศอีกมุมหนึ่ง นี่ให้เบิ่งท่า ท่าน้ำที่ไอคอนสยามเนาะ งามขนาดเพื่อนๆ บรรยากาศยามแลงของเมืองกรุง โอ้ ซึ่งก็มีป้ายเนาะมันบังเบิ่งบ่งามปานใด งามแท้งามแท้ อืม โอ้นิ่มขนาด อ่า ซึ่ง ออกแบบเรืออย่างสวยงามเนาะ งามคักอีหลีเพื่อนๆบ่ได้อวยเนาะ สุดยอดฝีมือคนไทยนี่ ตอนนี้ก็อยู่จอดอยู่ที่ท่าเรือ สาทรโอ้นั่นศรีพระยาเนาะ ว่า ซึ่งก็มีระบบ เซฟตัวขนาดเนาะ เจ้าหน้าที่ด้านใน นี่ให้เพื่อน นี่ นี่มันจะบอกว่าสถานีต่อไปเนาะ ซึ่ง ปลายทางก็อยู่ที่สะพานพระรามห้าเนาะ นี่มีเวลาบอกพร้อมพร้อม ว่าเดินทางฮอดเวลาใดเนาะไปไสต่อ อ่า นี่ ตอนนี้ผ่านห้างไอคอนสยามมาแล้วเนาะ สวยงามคักอีหลี เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ท่าเรือต่อไปกรมเจ้าท่านอนเพื่อน อ่าจะมีบอก ในการเดินทางก็จะมีบอกตลอดเนาะ เบิ่งกันไปยาวๆนอนเพื่อนเนาะ เวลาตื่นเต้นขนาด ย้ำแล้วย้ำอีกเนาะ สุดยอดเลย ซึ่งเรือก็เปิด วิ่งเฉพาะช่วงเช้ากับช่วง ช่วงเย็นเนาะ ซึ่งรอบเช้าก็วิ่งประมาณ หก หกนาฬิกาสามสิบนาทีเนาะ จากสะพานพระรามห้า แล้วก็รอบเย็นวิ่งจาก ท่าเรือสาทร สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาทีเนาะเพื่อออกจากสถานีท่าเรือ สาทร ซึ่งวันหนึ่งวิ่งอยู่สองรอบเนาะไปกลับเนาะ รอบเช้ากับรอบเย็นนะ ถ้าเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ก็ วิ่งให้เฉพาะ หาสถานีท่าเรือเนาะ ซึ่งเป็นสถานีที่ว่า จุดที่ใหญ่เนาะ สำหรับนักท่องเที่ยว ซึ่งรายละเอียดบ่าวลาวก็สิ เมมไว้อยู่ด้านใต้คลิปเนาะ ว่าในการเดินทางเป็นแบบใดแหน่ ถ้า วันหนึ่งเดินเดินอยู่สองรอบนั่นเพื่อนนะวิ่ง เรืออยู่สองรอบ พุ่นน่ะวิ่งจนฮอดพุ่นน่ะสิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะบรรยากาศด้านหลังของเรือเนาะ ซึ่ง จุดนี้ก็ออกบ่ได้เนาะถ่ายได้แต่ด้านในเนาะ วัด สุดยอด สวยงามคักอีหลี นี่ บ่าวลาวก็สิไปลงอยู่ที่ปากคลองตลาดเนาะท่าเรือ เพราะว่าจะไปลงแบบนั่งรถไฟใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที เนาะ เดินทางต่อสะดวกสบายเนาะ นี่เป็นบรรยากาศด้านในเนาะซึ่งจุดนั้นนะที่ว่า เจ้าหน้าที่นักท่องเที่ยวได้สะดุดเนาะในหน้าที่จุดนั้น ซึ่งก็ได้มีการปรับปรุงและได้ ติดเป็นแบบแผ่นลายเนาะให้นักท่องเที่ยวได้เห็นเนาะบรรยากาศด้านใน นี่ สุดยอดมากๆเลยเจ้าหน้าที่ก็ให้ คำแนะนำเนาะในการเดินทางสะดวกสบาย อันนี้อีเบิ้งเบิ้งบรรยากาศอีกด้านในอีกที่หนึ่งนั่นเพื่อนเนาะ ออกจากท่าเรือ ราชวงศ์เนาะ ว่าเรือแล่นไวขนาดเพื่อนนึกว่ามันบ่ไหวไหวกันแน่นี่ เบิ่งน้ำเอาเพื่อนๆว่าน้ำแตกฟองส่ำใด นี่
ได้หน้า
สุดยอด เวลาดีใจขนาด จะได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้เนาะ แอร์เย็นๆเพื่อนๆนั่งเรือโดยสาร ถ้าเพื่อนคนใดอยากมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ก็มาได้เนาะซึ่งส่วนนี้ก็นั่งทดลองนั่งฟรีอยู่เนาะ นี่เป็นบรรยากาศด้านใน นี่ นี่ สุดยอดมากเลย นิว ว้าน้ำคือฟอตีฟอแห้งขนาดอ่ะสุด แล่นไวขนาดได้นี่ โอ้ อืมเจ้าหน้าที่ก็ ทำความสะอาดอยู่เนาะ นั่นซึ่งรอบก่อนมาเล่าได้นั่งเรือดีว่าเอ็กเพรสเนาะเรือสีแดงซึ่งเป็นเรือปรับอากาศที่กันเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านใน โอ้ ออกแบบสวยงามค่ะดีเลย ถึงเป็นระบบ สั้นเดียวก็สร้างแต่ว่างามสวยงามแบบทันสมัย บรรทุกผู้โดยสารได้สองร้อยห้าสิบคนพุ่นเนาะโอ้สุดยอดเลยว่ะ อยากให้มีแบบนี้ทั้งบ้านบ้านเราเลยเนาะ แต่บ้านบ้านเราบ่มีบ่มีทะเลเนาะมีแต่แม่น้ำคลอง อ่า
วันนี้ใช้นั่ง บี อาร์ ที มานะ
ตอนนี้ถึงสะพาน กรุงเทพเลยเนาะ นี่
แต่ว่าพอ
โอ้ ถ้าเรามีความสุขอะไรจะได้เดินทางมา อ๋อใกล้จะลงแล้วเพื่อนเนาะเดี๋ยวบ่าวลาวก็จะลงในท่าเรือนี้เนาะปากคลองตลาด นี่จะได้ก็เป็นกำลังใจให้บ่าวลาวเนาะในการเดินทางครั้งนี้เนาะ นี่จะได้เดินทางแล้ว เอาละ อ่า ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ตอนนี้ออกมาแล้วเนาะ นี่ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ บริการดีเนาะ ในการเดินทางนั่งเรือไฟฟ้าซึ่งเป็น เรือ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์เนาะ สุดยอดเลยเพื่อนไปแล้วไปแล้ว นี่ไปแล้วเย้บ๊ายบายบ๊ายบาย โอ้สุดยอดสุดยอด ไปแล้วไปแล้วเพื่อนมันไปแล้ว นี่ บ๊ายบาย นี่นี่มาลาก็สิไปนั่งรถไฟ เอ็ม อาร์ ที เนาะ กลับบ้าน นี่เป็นบรรยากาศอยู่ท่าเรือ ปากคลองตลาดเนาะ สุดยอดมากเลยเนาะ สำหรับการเดินทางในมื้อนี้บ่าวลาวก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะเพื่อนเนาะ ในการนั่งเรือไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ถึงเป็นคนไทยผลิตเนาะ บ่าวลาวดีใจแทนคนไทยทั้งประเทศนะที่ได้มี การแบบ สิ่งนี้ออกมาเนาะอยู่ตลอดเวลาเนาะนี่ สำหรับมื้อนี้ก็บ่าวลาวก็จะบ่มีหยังหลายเนาะก็ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะ ผ่านเพื่อนที่เข้ามาก็อย่าลืมให้กำลังใจเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อเพื่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวลาวในการทำคลิปต่อไปนั่นเพื่อนเนาะสำหรับมื้อนี้บ่าวลาวขอกล่าวคำว่าสบายดีพบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย